ไอ้แบตูมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอาละตามจับมันให้ได้นะไม่รู้หัวหน้าจับมันได้เพื่ออะไร ชายมันก็แค่มนุษย์โง่คนหนึ่งนะ เอาล่ะครับถ้าคุณสงสัยว่าผมเป็นใครผมคือลูกน้องที่ซื่อสัตย์นะครับผมเป็นบอดี้การ์ดที่ เอ่อ เอ่อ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 อะไรอะไรจำไม่ได้ละเอ่อเอ่อเอ่อ อ๋อผมจำได้แล้วครับ ซึ่งเอ่อเจ้านายของผมก็คือแม่คุณแบตูมนั่นเอง ได้จ้างผมมาเพื่อเพราะว่าแบตูมคุณแบตูมนั้นตกอยู่ในอันตรายให้ และแม่ของคุณแม่เออท่านเจ้านายของผม ได้จ้างให้ผมมาจัดการกับไอ้พวกแก๊งแก๊งชุดขาวนี่ แต่ดูอาวุธที่ผมได้สิมันแค่ปืนพกโง่ๆโอเคไปก็ได้ ดูปืนมันซะก่อนมันเป็นปืนกลนะ สวยละสวยละเฮ้ยข้างหน้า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 มันเป็น มันที่นี่หว่าเฮ้ยทำไงดีเนี่ย เฮ้ยทำไงดีต้องหาวิธีปลอมตัวเอ้ยยังไงโต๊ะโอเคได้ละ รู้วิธีแล้วจะไปยังไง โอเคโอเค แค่มุดไปอยู่ใต้โต๊ะ แค่นี้มันก็ไม่รู้ละ เออจุบเออเออ เออเออโอเค คือเขาขยับไป เออไอ้ไอ้ไอ้ซุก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 กันซุก โอเค บอกเลยผมคือลูกน้องที่โคตรซื่อสัตย์เลยนะจ๊ะ เออเอ้ยซุกซุก เฮ้ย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 โต๊ะโต๊ะพังพัง เออ อะไรอ่ะ ฮะซากโต๊ะอะไรเนี่ย เฮ้ยจังหวะที่มันสนใจโต๊ะนี่แหละไปเร็วเร็วรีบไปรีบไปจังหวะที่มันสนใจโต๊ะ รีบไปรีบไปเออ เออโต๊ะอะไรเนี่ยโต๊ะอะไรลอยมาเนี่ย โอเคโอเคพวกนี้มันไม่รู้หรอกนะ มันไม่ฉลาด โอเคโอเคลุกขึ้นได้ละ เอาละไป โอเคมาถึงตรงนี้ละ หืมเจอซากคนตายด้วย โอเค เอาละมาถึงตรงตึกละ อ่าเข้าไปยังไงเนี่ย โอเคทางเข้าเราอยู่ตรงนี้แหละ เข้าไป ยุบแบบเนียนๆอืมไม่ไอแบตรงมันอยู่ไหนวะแล้วเราจะอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยไม่เดินหามันนะ เอาละครับอืมเอาละครับเออ เราสรุปลืมเสียงอ่ะเอาละครับอ่ะเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป ทางทางขึ้นทำไมมันชันจังเลยเนี่ยเฮ้ย เงียบเงียบ อืมได้ยินเสียงอะไรเพื่อนโอ้นายหูฝาดอะเพื่อนฉันยังไม่ได้ยินอะไรเลย อ๋อเหรอโอเค โอเคโอเค เออเพื่อนฉันว่าจะเดินมาดูริมๆหน่อยละกันนะ เออเอออืมอุ้ยเกือบตกเกือบตก อะไรเพื่อนกรีดร้องอะไร เอ๊ะไม่มีอะไรเพื่อนเสียงนายเปลี่ยนไปนะเอ๊ะไม่มีอะไรจริงๆ ใช่แล้วไม่มีอะไรจริงๆนะ เออว่าแต่เพื่อนเออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปหาแบตูใหม่นะเออใช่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  ตายแล้วเถอะโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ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 แกทำบ้าเลย เฮ้ยเฮ้ยใครวะน่ะ เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ย ไม่ต้องสงสัยฉันหรอกนะ แกแค่ แกไม่ต้องพูดอะไรหรอกสงสัยแกคงไม่ได้พูดแล้วเฮ้ยแกเป็นใคร ไม่บอกหรอก อี ไอ้ไอ้ อุ้ย ปูปู ปูปูโดนยิงไปสักเลยไอ้ อ๋ออ๋อต้องยิงสวนแล้ว ไม่ละอ้าวอะไรวะเนี่ยเออ ไม่ละ เอ้ยอ้า กระเด็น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 กระโดนกระเด็นกระโดน อ้า เฮ้ยโดดท่าสวยงาม อาจารย์ เอาล่ะ เป็นไงบ้างนี่ ยิงสุ่มๆไม่รู้แล้วกัน นี่แหละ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 เออเออเออโดนยิงโดนหัวตัวเองยิงโดนหัวตัวเองเออเออเออ เออตี เฮ้ยภารกิจฉันเลยสำเร็จแล้วนะแต่ข้าจะคนอุ้ยเจ็บหัวซะด้วยเนี่ยเอ้ย อุ้ยสวยละยานโลกของไอ้หุ่นยนต์อะไรไม่ไม่รู้มันมา มันส่องไฟมาทางนี้เลย ยิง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  ไอ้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  ปิ้ง ปิ้ว เฮ้ยเฮ้ยเฉียวหัวเฉียวหัว ไหนดูดิในกระเป๋ามีอะไรบ้าง เฮ้ยมีของว่ะ เฮ้ยมีมีอะไรน่ะ ซีโฟ กับระเบิดที่ฉันพกไว้ตอนไหนวะน่ะเฮ้ยสงสัยต้องประดิษฐ์อุปกรณ์ละ ไม่รู้ทางอุปกรณ์ เออประดิษฐ์อุปกรณ์ก่อน โอเค เอาเชือกมามัด มีแต่เชือกแบบนี้อ๋อนี่ไง เนี่ยได้ละ ได้ยัง เอาละโอเค อุปกรณ์มาละ ต่อไปก็เอามาดิ เอาหัวมันดูแยกมันแยกส่วน ต่อไปก็โยนวี วี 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 ตุ้ม ตุ้ม จังหวะนี้แหละ ตอนตอนนี้มันขาขาดอยู่ รีบหนีก่อนรีบหนี รีบหนีต้องรีบหนีแล้วต้องรีบหนี